สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโบลิวาแห่งเวเนซุเอลาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโบลิวาแห่งเวเนซุเอลาซึ่งตรงกับวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พณท่านนายนิโคลัสมาดูโรโมเรสประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโบลิวาแห่งเวเนซุเอลากรุงการากัสในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโบลิวาแห่งเวเนซุเอลา ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวเนซุเอลา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะเจริญงอกงามและกระชับแน่นแฟ้นต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาที่จังหวัดสุรินทร์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องประชุมวังสะปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนและการผลิตพันธุ์กบพระราชทานบ้านกระเบื้องอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา โอกาสนี้ทอดพระเนตรการผลิตพันธุ์กบพระราชทานที่บ้านนายบุญธรรมเรือนน้อยสมาชิกผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์ที่เลี้ยงกบพื้นบ้านทุ่งกุลาเป็นอาชีพเสริมและเข้าร่วมเป็นผู้ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำกบมาเลี้ยงและขยายพันธุ์ด้วยวิธีธรรมชาติตามภูมิปัญญาชาวบ้านประสบผลสำเร็จดีให้พันธุ์กบพระราชทานแล้ว แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ตัว กองกำลังสุรนารีได้นำกำลังพลเข้าไปเรียนรู้การเลี้ยงกบแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นายมีเป้าหมายที่จะนำกบพระราชทานเข้าสู่ชุมชนตามแนวชายแดนในเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีสนองพระราชดำริในโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยเพื่อให้มีโปรตีนเข้าสู่ครัวเรือนของราษฎร นอกจากนี้จะขยายไปยังชุมชนบ้านกระเบื้องต่อไป สำหรับพื้นที่ของนายบุญธรรมมีทั้งหมดเจ็ดไร่เศษเป็นที่นาสี่ไร่ที่เหลือทำเกษตรแบบผสมผสานปลูกพืชไร่พืชไม้ผลพืชเศรษฐกิจเลี้ยงวัวเลี้ยงปลาดุกปลานิลในสระน้ำพระราชทานใช้น้ำจากบ่อบาดาลส่วนพื้นที่เลี้ยงกบจะขยายบ่อเพิ่มไม่ให้แออัดมีบริษัทเจนัสช่วยติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์มีไฟใช้ในครัวเรือนและเป็นไฟส่องสว่างในบ่อกบเวลากลางคืนเพื่อล่อแมลงเป็นอาหารให้กบเจริญเติบโตช่วยลดค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่ง ราษฎรบ้านกระเบื้องยังเป็นสมาชิกผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนยี่สิบห้าราย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลิตพันธุ์ข้าวผ่านเกณฑ์เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานได้ หกหมื่นหกพันสามสิบเจ็ด กิโลกรัมใช้ผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถานกับสมาชิกกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนเรื่องการปลูกข้าวว่า สมัยนี้โชคดีหากมีปัญหาการปลูกข้าวก็สามารถถ่ายคลิปจากพื้นที่ส่งมาให้เจ้าหน้าที่ทางกรุงเทพช่วยแก้ไข นอกจากนี้ทรงแนะนำว่าเกษตรกรควรทำบัญชีเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรต่างๆพร้อมทั้งพระราชทานพรให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า แม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ควรประมาท
ให้ ทุกคน ก็ อยู่กันอย่างดีมี ปลอดภัยแล้วก็ต้องนึกไว้ไอ้อยู่กับยาอะไรก็พยายามจะหาให้ฉีดแต่ก็อยากตอนนี้กำลังติดกำลังตก คิดกันว่าจะ จะจะจะทำยังไงเอาเอาเอามา ให้ ก็ก็ต้องก็ต้องแบ่งแบ่งกันนะแล้วก็ให้นอกจากถ้าได้ยาแล้วได้วัคซีนแล้วเนี่ยก็ยังประมาทไม่ได้เพราะว่า ตอนนี้ อาจจะ คน ที่ อยู่ที่นี่ก็ ฉีดฉีดสองเข็มทั้งนั้นนะแต่ว่ายัง ไม่ปลอดภัยก็ต้องดูเรื่องใส่หน้ากากเรื่องรักษาระยะเรื่อง ระวังเวลาเดี๋ยวนี้ที่นี่ต่างคนต่างกินแล้ว ก็ มันก็ลำบาก คือก็ไม่รู้ว่า จะ ดีขึ้นเมื่อไหร่ก็ ดูสถิติกันทุกวันก็ ยังไม่ค่อยดีขึ้น ก็ แต่ก็ขอ แล้วก็ดูแล้ว ถ้า แต่แต่ถ้าถ้ามีอะไรที่ยัง มี ข้อ ข้อปัญหาอยู่ก็ ก็จะปรึกษากันมีเจ้าหน้าที่ในท้องที่มี ทางมูลนิธิชัยพัฒนา แล้วก็ที่ศูนย์จักรพันธ์ก็คิดว่าเราคงจะ ช่วยเหลือกันได้ทำได้ดีก็อย่างที่คำพูดที่อย่างเดิมว่าของเราก็ เพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันเพื่อนมีปัญหามีปัญหาอะไรหรือว่าลำบากตรงไหนเพื่อนก็ต้องพยายามเป็นเรื่อง สำคัญที่จะต้อง ช่วยกัน
เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ซึ่งตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อผลิตข้าวพันธุ์หอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานสำรองให้มีไว้ในยามที่ประเทศมีภาวะฉุกเฉินหรือประสบภัยทำให้พื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิประสบปัญหา ปัจจุบันมีเกษตรกรจากจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์และศรีสะเกษเข้าร่วมโครงการ สามร้อยห้าสิบสี่ คนมีพื้นที่เพาะปลูก สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ผลผลิตราว หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ตัน หลังหักสิ่งเจือปนมีผลผลิตเหลือ หนึ่งพันยี่สิบแปด ตัน พระราชทานแก่ผู้ประสบภัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน และสำรองไว้เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กว่า สิบสาม ตัน เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะนำไปสีเป็นข้าวสารตราจันกับผักจำหน่ายต่อไป นอกจากนี้ศูนย์ยังดำเนินกิจกรรมต่างๆ อาทิ โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โครงการผลิตกิ่งพันธุ์ไม้ผลพระราชทานโดยชุมชนเพื่อนช่วยเพื่อน และโครงการผลิตพันธุ์สัตว์พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานเครื่องอัดฟางเพื่อให้สมาชิกนำไปอัดฟางเพื่อเป็นอาหารสัตว์ลดต้นทุนการผลิต มีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาปรับปรุงและขุดสระน้ำในแปลงนาของสมาชิกเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำทำการเกษตร ปัจจุบันอยู่ระหว่างการทดสอบผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโดยวิธีหยอบเมล็ดในพื้นที่ขาดน้ำ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สี่สิบสี่ คน พื้นที่เพาะปลูก สองร้อยยี่สิบ ไร่ มูลนิธิชัยพัฒนาโดยโครงการพัดพัดยังร่วมกับอาจารย์และนักศึกษาสาขาวิชาการออกแบบสิ่งทอคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังทำโครงการพัฒนาการออกแบบอย่างยั่งยืนเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากต้นกก ใช้หลักการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างปราชญ์ท้องถิ่นพัฒนาการย้อมพิมพ์ตกแต่งผิวหน้าการทอและการออกแบบผลิตภัณฑ์เป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากต้นกกที่ยังคงรักษาภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้ โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถานกับสมาชิกกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนจำนวนเจ็ดกลุ่มในจังหวัดสุรินทร์ว่า ขอให้เกษตรกรงดใช้สารเคมีในการทำการเกษตรทั้งการปลูกข้าวพืชผักผลไม้ และควรทำอาชีพอื่นนอกเหนือจากการทำนาเพื่อเพิ่มรายได้อีกทาง
พวกนี้ก็ก็พยายามทั้งจะเป็นข้าวเป็นผักเป็น ผลไม้นี่ ก็พยายามว่าจะให้ให้ ให้ใช้ สารอินทรีย์ซึ่งเราก็ทำเองได้ของที่เหลือจากห้องครัวของที่เหลือจากการเกษตรก็มามาใช้ทำจะเป็นปุ๋ยเป็นน้ำหมักอะไรก็ เพิ่มพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็อยากจะ พยายาม ให้ดีที่สุดใช่เวลาทำนี่อย่าง สาร ที่เป็นสารเคมีก็จะมี ยังบางทีก็จำเป็นต้องใช้ในงานต่างๆแต่หลายๆอย่างก็มาสังเกตดูว่าถ้า ถ้า ใช้แล้วไปชวนให้อย่างอื่น ตายไปด้วย ไม่ใช่เฉพาะพวก วัชพืชหรือว่าพวก แมลงสัตว์ต่างๆที่เราต้องการกำจัด ก็ก็ต้องระวังให้ดี อย่าง เมื่อนอกจากงานทางด้านการเกษตรแล้ว งานที่จะเป็น รายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในช่วง ที่มีโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้ก็งานหัตถกรรม ก็ จะมีประโยชน์มากตั้งแต่เราก็ทำ ทอผ้าแล้วก็เราใช้ ย้อม ด้วย ของ ธรรมชาติวัสดุธรรมชาติก็นอกจากหาง่ายแล้วก็ยัง ยังจะเรียกว่า ความจริงเป็นที่ต้องการของตลาดนะเพราะว่าหลายๆแห่งที่เขาก็จะใช้สารเคมี มาจากเยอรมัน แต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงคนเยอรมันไม่ซื้อก็ยังสงสัยเขาเอามาเขาผลิตมาขายเราเองแต่พอเราซื้อใช้ เขาก็ไม่ซื้อของเรา มันก็เป็นอย่างนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิรธรรมวิธานวัดสุคันธาวาสจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิรธรรมวิธานณวัดสุคันธาวาสอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูศรีสมุทรวาหะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นพระราชาคณะ มีนามว่าพระวชิรธรรมวิธาน พระวชิรธรรมวิธานเจ้าอาวาสวัดสุคันธาวาสและเจ้าคณะอำเภอบางบ่อฉายาสมาหิโต อายุ ห้าสิบแปด ปีพรรษา สามสิบเจ็ด นามเดิมสมนึกสุขมะ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก อุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ วัดปานประสิทธาราม อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และสอบได้เปรียญธรรม หก ประโยค ณ สำนักเรียนวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ได้รับการยกย่องและประกาศเกียรติคุณจากทางอำเภอบางบ่อให้เป็นบุคคลต้นแบบที่ช่วยงานราชการ นอกจากนี้ยังสนับสนุนการศึกษาทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์มอบทุนการศึกษาและบริจาคทรัพย์ก่อสร้างอาคารการศึกษา รวมทั้งเป็นประธานจัดโครงการบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม โครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ในโอกาสสำคัญต่างๆ จึงนับเป็นพระนักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในหลักพระธรรมคำสอน จนเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ที่ห้องประชุมสีทอง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ มีพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทาน ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่าจำนวน สาม เครื่องสำหรับใช้รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนื่องจากการระบาดระลอกใหม่ส่งผลเป็นวงกว้างทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากขณะที่หลายโรงพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือภาวะพร่องออกซิเจนเพื่อเพิ่มโอกาสของการรอดชีวิตจากอาการป่วยหนักได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย ซึ่งโรงพยาบาลจะนำอุปกรณ์ที่ได้รับพระราชทานนี้ไปใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างเต็มกำลังเพื่อให้ประชาชนทุกคนพ้นจากวิกฤตและการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อไป สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประกอบอาหารส่งมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นกำลังใจในภาวะการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยอันเป็นแนวทางที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำมาเป็นหลักในการดำเนินงาน ส่งผลให้บุคลากรนักศึกษาและนักเรียนมีความเป็นผู้ให้มีจิตอาสา ในปีนี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีผ่านการร่วมสมทบทุนจากบุคลากรภายในสถาบันสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนภายนอกทั้งในนามบุคคลเครือข่ายสถานประกอบการและหน่วยงานในการจัดทำอาหารกล่องสำหรับมอบให้บุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆที่เป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วันนี้จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาร่วมปรุงอาหารณครัวร้านปรุงสารพัดและโรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาบรรจุลงกล่องมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสนามสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สองร้อย กล่อง และศูนย์ฉีดยากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยรามคำแหง สองร้อย กล่อง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ส่งมอบแรงใจแก่บุคลากรทางการแพทย์สืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดยะลา วันนี้ที่โรงเรียนบ้านบันนังสตาวิทยาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานณศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเพื่อประกอบอาหารพระราชทานมอบให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พื้นที่อำเภอเบตงอำเภอยะหาอำเภอกาบังและอำเภอบานังสตาจังหวัดยะลา วันนี้ได้มอบอาหารปรุงสุกตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดให้แก่ตัวแทนผู้นำท้องที่เพื่อส่งมอบต่อให้คนในชุมชนประกอบด้วยอำเภอบันนังสตาจำนวน หกพัน กล่องอำเภอยะหา สองร้อยยี่สิบ กล่องอำเภอเบตง หกพันห้าร้อยสี่สิบ กล่องอำเภอกาบังจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กล่องเป็นพระกรุณาธิคุณแก่ผู้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหาที่สุดมิได้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท royal office ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ